ชมสวนฝรั่ง ตอนพร้อม มันเป็นฮากไป คือถุงขาดแล้ว บ่เป็นฮากกันบ่
มันแล้ง
มันฮ้อน
เป็นนี่นะ มันก็เป็น
เออ มันตอนไว้ถ้าขายพร้อม
ผ่านบ่ผ่าน
ก็บีบออกนำ บีบน้ำออกนำ พุ้นน่ะ ใส่น้ำหลาย
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
บ่เข้าท่านบ่
หน้าแล้งมันบ่คือตอนหน้าฝน
หน้าฝนตัวมันออกแหม
โอ้ย เพิ่นตอน ฮะ 2 เดือน 3 เดือนเลยนะ
เต้
ผ่านแล้ว
แสดงว่าตอนหน้าแล้ง ต้องตอนหน้าฝน
ตอนหน้าฝน
นี่ละ ช่วงนี้ละ ตอนใหม่ ขูดไหม แต่ โอ้ย เพิ่นห่อไว้ เพิ่นห่อไว้นำจ้า ห่อไว้กันแมลง หลายต้นต้นนี้แหม จะมีโครงการปลูกอีกอยู่ มีโครงการปลูกอีก สวนเกษตรผสมผสาน บ่ทันได้มีหน่วย มันอันกำลังงาม วังหนึ่งนี่เหลียวเข้ามาเบิ่งอัน เป็นทรงเหี่ยวๆ เนาะ เป็นทรงบ่ซื่นบ่บาน เอาคือเอาออกขี้ดิน ฟางเฟียง
โอ้ย เสียหญ้า
โอ้
เพิ่นเสียหญ้า ตัดนี่ล่ะ เสียหญ้าไปเลยนี่ เอาเฟียงออก
เอาละติส่ำนั้น
ทำดีแล้วสิไปลงดิน
ลงดินเลยเตะ
รอดจากต้นพอดี โอ้ มดแดงหลาย
โอ้ มีหอยบักเขือต้นนี้ ห้องหนูก็เป็นดอกเด้ แต่ว่าบ่จับหน่วยแหม มีต้นเดียว ฮะ มันกำลังออก มันกำลังออก มันกำลังได้น้ำได้ในเนาะ ได้น้ำฝน
หน่วยมันหัวกระเบิด
แต่เป็นสุด เป็นสุด เอามดขึ้นหลายแถบหั้นนี่ต้นนี้ เออ แสดงว่าสิมีเพลี้ยเด้แนวนี่ มีเพลี้ยบ่ เพลี้ยไหม บ่มีเพลี้ยบ่ ที่อีกสวนหนึ่งของเพิ่น เกษตรผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก โอ้ ต้นน้อยๆ ก็มี แต่ เออ ต้นมะขามเทศก็มีเห็นบ่ อันนี้ต้นอะไรนี่ ต้นส้มหรือต้นมะกรูดมะนาว บักนาวเตะ บักนาว มะนาว แต่ว่ามันติดลูก ติดลูกพร้อมให้เลยพุ้นน่ะ <laughs> ต้นเล็กๆ ก็มีลูกเด้อนี่มึง พุ้นน่ะ เอ้า คือปลูกถี่แท้บัดนี้ สิบ่งามบ่น้อ บักอันมะม่วงนี่ เกษตรผสมผสาน มีทุกอย่างเลยตัวนี้ในสวนนี่ มีทุกอย่างเลยตัวนี้ จะพาไปชมอีก เออ นี่ย่างไปอีกก็เห็นมะขามเทศ
ทางใต้เป็นป่าไผ่หยัง สร้างมนต์บ่ ป่า
ไผ่สร้างมนต์ นี่เดินมาอีกก็จะเป็นดอกแค ต้นแคมาอีก มะขามเทศ อันนี้อีหยังนี่ มะยงชิด ขนุนก็มี โอ้ ฝรั่ง บะหมี่ก็มี มะยงชิด มะต้องก็มี แต่นี่มะต้องนี่ อันนี้ลำไย โอ้ มีทุกต้นเลยตัวนี้ มีผลไม้ทุกชนิดเลยตัวนี้ข้างล่างนี่ อันนี้น้อยหน่า น่าจะเป็นน้อยหน่าพันธุ์ใหญ่ น้อยหน่าพันธุ์ใหญ่ โอ้ เพิ่นปลูกหลายอยู่จ้ะนี่ สวนเกษตร สวนผลไม้เกษตรผสมผสาน มีลูกแล้ว มีลูกให้ชมด้วยค่ะ พี่นะ มีลูกให้ชมพร้อม เฮ็ดดีแท้นี่นะ มันโดนกะสิใหญ่ ได้กินหมากกินผลแล้วจ้ะอันนี้ เอาสวนผลไม้มาให้ชมนี่ อันนี้ก็แค่เริ่มต้นในการปลูกจ้า อีกสักหน่อย 2 ปี 3 ปี อาจจะได้เห็นต้นบักใหญ่เต็มจ้า แถวนี้จ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ